อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ของน้องบัวพลอยทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบัวพลอย Family จ้า โอ้โห อึเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เราเพิ่งกลับมาจาก ตัดหญ้านะคะ เพิ่งมาทำความสะอาดให้น้องนะคะ หลับฝันดีไหมจ๊ะคนสวยเมื่อคืน ฝันดีไหมลูก ฝันดีไหม เช้านี้อากาศดีมากนะคะ อากาศ เย็น เริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะ อ้าว จะไปไหน จะไปไหน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ให้คุณพ่อเก็บกวาดที่หลับที่นอนให้หนูก่อนลูก เดี๋ยวพี่ออมทองกับคุณยายก็เข้ามาในบ้านเปี่ยมสุขนะคะ เมื่อคืนให้นอนอยู่ข้างนอกนะคะ พี่บัวครับ ครับหล่อๆก่อนลูก ชุดหล่อนะคะ เช้านี้อารมณ์ดีเลยนะคะ <laughs> อึเยอะมาก อิ่มใช่ไหม เมื่อคืนกินอิ่มนะคะ แม่แม่เลี้ยงดีครับ แม่แม่เลี้ยงผมดีมากเลยครับ โอ้โอ้โห ครับ โอ้ย สุดหล่อเนาะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะคะ เด็กๆบ้านเปี่ยมสุขของเราอารมณ์ดีแต่เช้าเลย ฮัลโหล ฮัลโหล คุณแม่ค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่บ่อทอง คนสวยกับคุณแม่นะคะ หลับฝันดีไหมคะ พี่ออมทอง คุณยาย ฮัลโหล ฮัลโหล ฝันดีไหมเมื่อคืน ดูนะคะ คุณยายของเรานะคะ คุณยายอินดี้นะคะ <laughs> ฝนไม่ตกนะคะ เราก็จะให้คุณยายกับพี่ออมทองมานอนข้างนอกนะคะ คุณยายอารมณ์ดีเลยนะคะ เดี๋ยวได้เข้ามาอยู่กับน้องนะคะ แต่ว่าน้องก็ต้องรีบไปทำงานนะคะ น้องรีบไปทำงาน อากาศหนาวเย็นอย่างนี้ทำให้ช้างพลายนะคะจะตกมันได้ง่ายนะคะแม่ๆขา เชือกไหนที่ว่าเต็มที่นะคะพร้อมไหลตลอดเวลานะคะ <laughs> บ่อน้ำมันพร้อมไหลตลอดเวลาเลยนะคะ จุ๊บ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  เลี่ยงแล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะกวาดอีกรอบนะคะเพราะว่าคุณพ่อจะใช้คราดแม่จะใช้ไม้กวาด กวาดนะคะ เอาเจอน้องตูบนะคะ <laughs> เจอน้องตูบ <laughs> เย้เด็กๆนี่แม่ เห็นไหมเห็นไหมเอ้านี่ นี่ เล่นแล้วพี่บัวเริ่มเล่นแล้วนะคะ พี่บัวเริ่มเล่นแล้วครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ อาบน้ำอยู่ที่ศูนย์เลยวันนี้นะคะลูก เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาอาบที่อ่างเราโอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคไหมเอ่ย นี่ นี่ <laughs> เอาดูทำดูทำดูทำ <laughs> อะไรน้องพลอย ฮะเป็นไรลูก จำม่ำเลยนะคะเดี๋ยวนี้น้องจำม่ำมาก ดูความสนนะคะดูความสน จะปลดโซ่ไปไหนฮะคนสวยแหม จะเอาวิชาพี่ออมทองมาใช้จะปลดโซ่เองนะคะ นางจะปลดโซ่เอง ดูเนื้อหนังมังสานะคะแม่ขาดูนะคะเป็นชั้นๆแล้วกี่ชั้นนั่นน่ะ เหนียงก็ออกแก้มก็ป่อง วันนี้หนูอารมณ์ดีแต่เช้าเลยจ้าแม่จ๋า อ้อนแล้วอ้อนแล้วนะคะดูนะคะ <laughs> เนาะ เช้าที่สดใสอากาศดีมากเลยนะคะแม่ๆคะ น่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ อะไรน้องพลอยฮะ เป็นไรลูก ดูนะคะ <laughs> ป้อมๆนะคะน่ากอดมากนะคะดูนะคะแม่ขาดูขาดูขาหลังนะคะ ไม่ต้องเสยะยิ้มเลย จ้าสวยๆ จ้าสวยๆ เอาไหมอ่ะดีใจดีใจ อ่ะดีใจยังไงดีใจใส่หัวก่อนใส่หัวยกหัวก่อนดีใจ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 นะคะอ่ะ ให้ป้อนอีก โอ้ให้คุณแม่ป้อน โอ้โห หน้าไม่ตรางนะคะฟันไม่ต้องแปลงนะคะน้องพลอยขอกินก่อนอ่ะสวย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 ยังไงสวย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  โอ้ย ยังไม่ล้างฟันยังไม่แปลงนะคะ กินก่อนเลยกินก่อนเลย โอ้โห อาย่อยใช่ไหมอาย่อยนะคะ อ่ะสุดหล่อครับก่อน ครับหล่อๆครับเสียงด้วยเสียงอยู่ไหนเสียงก่อน เอ้าเสียงดีเลยนะคะเสียงดีแต่เช้าเลยเด็กๆบ้านเปี่ยมสุขอ่ะ โอ้ โอ้โหโอ้โหขออีกใช่ไหมขออีกขออีกขออีกพี่บัวบอกว่าขออีกนะคะ เรารอก่อนเรารอก่อน เรารอก่อน ยังไงครับเรารอโอ้โหโอ้โหโอ้โหรอเลยอ่ะ นี่ หน้าไม่ล้างฝันไม่แปลง <laughs> กินก่อนเลยกินก่อนเลย เอาอีกไหมถ้าอีกจ้าสวยๆสวยๆค่ะ สวยสวย สวยสวยเสียงด้วย เสียงด้วยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ น้องพลอย จ้าช่วยๆ เดี๋ยวพี่แบ่งพี่เขาหน่อย แบ่งพี่เขาหน่อยไม่เอาไม่เอาแบ่งพี่เขาด้วยลูก แบ่งพี่เขาด้วยแบ่งพี่เขาด้วยกินคนเดียวไม่ได้ เด็กๆบ้านนี้นะคะตื่นมายังไม่ล้างหน้าแปรงฟันนะคะกินก่อนจ้าสวยๆดูพี่โบทอง เอ้ยเสียงดีมากอ่ะ เหลือแค่นี้แหละ <laughs> เอาไว้นะคะป้อนน้องนะคะ ช่วงเช้านะคะ เวลาเดินไปทำงานนะคะ คุณแม่ขอบคุณค่ะก่อนจ้าสวยๆก่อนเร็ว จ้าสวยๆค่ะ เออ สวยๆค่ะ เออโหเสียงคุณแม่เสียงดีมากนะคะอ่ะ อ้าว อ่ะ พอละแบ่งยายมั่ง อันจีเลยอ่ะ เข่งสีแดงกับสีน้ำเงิน อ้ำโอ้ชุดหล่ออายอยอายอยเดี๋ยว ให้พ่อควานเอาไป ป้อนคุณยายกับพี่ออมทองด้วยต้องได้กินทุกเชือกนะคะต้องได้กินเท่าๆกันนะคะไม่มีใครเกินใครนะคะ อ่ะแบ่งคุณยาย อ่ะ หน้าไม่ล้างฟันไม่แปรงกินก่อนเลยเอาไปแบ่งพี่ออมทองด้วยนะคะ เออพอหอมปากหอมคอ โอ้โหโอ้โหน่ารักมากเอาใหม่เอาใหม่ขอบคุณค่ะสวยๆค่ะจ้าสวยๆโอ้ น่ารักที่สุดเลยพี่ ออมทองนะคะ เออโหน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆนะคะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ก็ต้องขอ พักความน่ารักนะคะของเด็กๆนะคะที่บ้านเปี่ยมสุขไว้เพียงเท่านี้นะคะ <laughs> คุณยายอย่าอาบน้ำแต่เช้าหนาวโบโด <laughs> พอควานให้คุณยายอาบน้ำนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้านะคะในบ้านนะคะเพราะว่ากลางวันยืนไม่ได้นะคะตรงนี้อากาศจะร้อนมากนะคะต้องไปอยู่ในร่มนะคะ อาบน้ำ กินแล้วอาบน้ำนะคะคุณยายวรรณานะคะ อ่ะ ต้องลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ